นี่เสบแสเด้อวั <c oughs> นนี้มีกระทร้อนอัน,นหนึ่งเนาะก็เลยว่ามีหม้อแดพอดีเลยเสบแสเด้อทุกคนปิ <c oughs> ้นเดแกนแดอืม <c oughs> สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องทุกคนเด้อเนาะวันนี้เกวเข้ามาปลากัเนาะใสายเด้อเนาะมามาย่างกับดักทุกคนเขาเรียกว่าเขามาเห็นเห็นบอลทุกคนโอ้ยมูปลาเด้อนี่นะโอ้โคตรดีใจเลยมันนักกายทุกคนสองคนเกวคิดว่าแบหน้าบาไวยเนาะโอ้คนน้ำมันเนี่ยเดบอดึงนิดนึงก็บมได้เลยนะเดบอ้โอใหญ่เลยทุกคน หาก็เคยเห็นเดอ้อใหญ่ซ่นี่นะ่ะปลาทมีปลามูปลาตูพูเด้อน,นี้นะ่ะโอ้อลังการเลยใหญ่แบอลังการเลยโอ้ <c ười> <c ười> คือคิดนัดเลยตอนนี้นแว่าสิกัดเหนียวไดบดน,นี้ทุกคนเพราะว่ามาปาคคาลาคุกคลืนเหนเนาะเดินานต้นยามไปฮอ,อดอันนะ่ะบ่จรู้จักไว้ประ,ประ,ประมาณ สีสมม่มงห้าม,ม,าม,มไปบ่าเขาบบบาอาไม่ยมาเถ้าหาบ่าออมุปาตัวนี้คับโอ้เกียบบอกเลยว่าอาจจะใส่สมมิบชัเนาะนทีจะไปฮอดบ้านเนาะโอ้ตอนนี้ี <c oughs> ่หิน,นได้เด้อว้ โอ้โหโอ้โอ,อนน้ำมันโอ้โเฮ้โอ้โอ,โอ,โอ้ทุกคนโอ้ยโอ้โหเห็นเหรอดิฮะวันนี้นี่คือวิธีซีวิตของคมบนดอยเด้อทุกคนบนตอนดราม่าเด้อต้องหาจิ๊แบแอนี่เนาะแต่กรรดับ มายากันไดก่อนทึไปนี่แหละโอ้เซนได้ดีหูเด้อมื่อใจเมื่อใจมื่อว่าโอ้เขากันเนวใดบนีดีใจดีใจ <c oughs> bà đỡ nhảy đẹp khó nhảy rồi bỏ lên đây đó được còn và khó nhảy rồi ô ให oui er mm ้น hmm. um. uh ้องใส่หยบบนอเป็นอะไรหนอบอสใช่ไหมที่ก็น่าจะด่วนใช่จีกะรำมือพอดีเลยทุกคนหาโมงหกโมงแล้วเนาะมันรุนกันเด้อว่าหกโมงขนาดไบบว่า พอสิบกัดห้องบ้านนะจัดสมุนมือเศร้าผู้เลยกับไปฮอนฮะน่ะโอ้ยยิวงเบาไหวยม่งบาไหวดื้อแฮนดื้อแฮนโอ้คนใหญ่คนใหญ่ที่ตอนนี้เขาสิบ ที่ท่านทานเด้อทุกคนก็ให้ไปได้สบายเนาะเพราะว่าเขาขันนักแห้งเจว่าร้อยโลน่าจะห้ออยู่เนาะ 真慢。 พอสิมัเอ้อทุกคนได้ว่าใส่ไปล้เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดยันเทื่อเนาะกินเวลา2สมูแล้วโอ้บอเลยว,ว่ะมือ้อเช้าเนาะทุกคนมื้อเช้าไปเฮาบ้าน มาละลายเนาะ อย่าอยู่บองเก่าเด้อทุกคนเหยบ่ได้เนาะนี่เอาไม้การใส่อ <laughs> ยู่ข้ากันแล้วก็มัดใสแบบนี้แล้วก็ค่อยเอาไปเนาะโอ้ได้นเด้ออลีทุกคนอี Hơi mát mát bắt leo nó được con để nhô bồn qua bên nó đây ô bồn đâu được đúng không bạn nhỉ bà ô oh. khi nát kìm nát tao nên nè เฮยจะได้ดีหัวเย็นได้กับขีบ้บ่อเด้อตอนนี้ไม่ว่าปลาคุกันลื่นไหลเนาะทุกคนเดินทานไปบ่ปได้แบดไม่ยามากับประมาณหาสมอโแล้วแต่กับบ่เป็นยังต้นสู้ต่อไปนะเพราะว่าได้ก็ดีใจโอ้คือบอ่ไหวเลยล้ว่าบ่ไหวทุกคนสองคนบ่ไหวเลย คิดนัดเลยตัวนี้นะนั่คือโอ้คอยจะกินนั่นท่สุดเลยทุกคนเอ้ยลำบากท,ที่สุดเลยไม่ได้ออกกำมาเนาะป้าวายอยู่กำปลาทั้งเลยโอ้ นี่เอาตัวล่อก่อนเดี๋ยวนี้นะเบาไหวนี่น้องไซคนหนึ่งหมดแล้วน้ำนะป้าทุกคนอยากกินน้ำนี่หายใจบ่อ๋อเลยโอ้ฮ่าบ่าาได้เอาหมูป่ากลับมาเด้อเอาตัวล่อก่อนคือเอาชีวิตรอบเือเอาชีวิตบนะ่ล่อเนาะโอ้ย<ฮ>อ้ะโอ้ ความเมินในสุแ้แหละอ้วเมื่อกี้มีสัญญาอยู่ห้านอกกัะเลยว่าโทรหาคนทำบ้านมาหาแล้วนอนทีครประมาณสองสามคนนี่แหละ ไม่ลกลาจะไม่คอยจะ่เบ,บ้เอาเนาะนี่เอาตัวรอบมาฮู้เกือเอาสเสวีบลอดแท้เลยได้กินน้ำขนาดเพราะว่าอยู่ภูดเดล้วกับบ่มีน้ำเนาะอ้าโอ้โอ้โ ตอนนี้กาลังท่านะคนทําบ้านเด้อทุกคนก็เรียกว่าแตงกินท่าเลยเนาะนี่เซ็แซเด้อวันนี้มีกระท้อนอันนึงเนาะก็เรียกว่ามีหมอ้อแดพอดีเลยเซ็แซเด้อทุกคนปิ้นแด แกนเด้อกสุนัเดอเนาะ ก็จะได้กินนะทุกคนซุปไปลยเด้อทุกคนเดี๋ยวจะซีนให้เบิรนะ์เนาะโอ้ยแส็งเซ

เดี๋ยวถ้าคนทำบ้านมาห้องก่อน่อรกินน้ำกันเนาะเดี๋ยวเคือแต่มองมเลยกากดึกกดึกดึกดึก่ดีกดึกดึืดกก่ึดึกด่กคึกกับประกดึดด หา6คนกำลังสิไปเบ็มองป่าเลยทุกคนดูเขาทำอะไรกันเขาก็ไม่เข้าใจว่าเนืไม่ยาวที่อที่ั ทำไปแล้วเลยเต็ดทำไปเนาะทุกคนโอ้หาหมูเส้าโอเคอเค,อเค,คิดนี้ก็จบเพียงเท่านี้นเนาะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อนี่คือวิถีชีวิตของคนดอยเด้อหาก,กินแบบนี้แหละ